ชุดแฟรนไชส์ช่อระดาชามุก สาม ชุด ฟรีเอาไปทำมาหากิน บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ร่วมกับชี้ช่องรวยนะครับ มอบชุดแฟรนไชส์เป็นช่อระดาชามุกนะครับ สาม ชุดด้วยกันให้กับผู้ที่ประสบภัยโควิดอยู่ขณะนี้นะครับ คนที่ตกงานไม่มีงานทำนะครับ เรามอบให้เลยนะฮะ ชุดแฟรนไชส์ช่อระดาชามุก สาม ชุด ฟรีเอาไปทำมาหากิน ครบชุดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในการทำชามุกนะฮะ ทั้งหม้อต้มนะฮะ เป็นเตาไฟฟ้า แก้วฝาหลอด เม็ดไข่มุก ชากุหลาบชาอัญชัน ทุกอย่างพร้อมขายได้เลยนะฮะ ขอให้ท่านเอาไปต่อยอด เราให้ท่านฟรี การเทรน การสอนต่างๆ เดี๋ยวเราสอนให้หมดเลย เสร็จปุ๊บท่านไปเปิดร้านขายได้เลย ถ้าเอาไปขายธรรมดานะ ไม่มีไข่มุกเนี่ยแก้วละ สิบเก้า บาท ราคาเริ่มต้น สิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดใส่ไข่มุกปุ๊บเป็น ยี่สิบห้า บาท กำไรเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ขายดีขายง่ายฮะ เอาไปตั้งในแหล่งชุมชน หน้าโรงเรียนนะครับ แหล่งที่มีออฟฟิศเยอะๆนะฮะ รับรองได้ว่าท่านอยู่ได้ ครอบครัวอยู่ได้ เลี้ยงครอบครัวได้สบายอย่างแน่นอน สำรวจตัวเองให้ดี mindset ของท่าน ท่านชอบขายอะไร ท่านรักอาชีพอะไร ต้องคิดให้ดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาแจกฟรี เอามาก่อน แต่ว่าไม่ชอบ ไม่ชอบไข่มุกเลย แต่เอามาก่อน เอาไปเก็บเอาไว้ มันทำให้คนอื่นน่ะพลาดโอกาส